สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ มาดู กุ้งก้ามแดงเพื่อนนะ อันนี้ก็ถ้าอยู่ในน้ำใสๆนะเพื่อนนะ มันก็จะออกเป็นแนวอ๋อเป็นไงมีวิดพื้นด้วย โชว์เลย โอเคเพื่อนมันก็ ออกเป็นสีฟ้าๆนะเพื่อนนะ เพราะว่าเนื่องด้วยน้ำด้วยแหละนะ ถ้ามันอยู่ในน้ำเนี่ย อย่างเนี่ย อย่างน้ำใสๆแล้วก็ให้อาหารเนี่ย ส่วนตัวผมก็ให้อาหารเม็ดจมปกตินะเพื่อนนะ เม็ดจมที่เราซื้อกันเป็นถุงอะก่อนอะ โลละเท่าไหร่จำไม่ได้ แปดสิบมั้งนะ ก็เลี้ยงมาตั้งนานแล้วไม่หมดสักที หลายรุ่นแล้ว เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไว้ในโอ่งเพื่อนนะ โอ่งเนี่ย มันก็จะเป็น ตัวดำๆไปแล้วนะ โดนโคลนโดนอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่ผมเอามาตอนเล็กอะมันก็ สีดำมาแหละนะ แต่ถ้ามีน้ำมันก็อยู่ตามน้ำตามสภาพแวดล้อมแหละ มันก็จะออกฟ้าๆหน่อยนะ อาจเขาอาจจะบางทีอาจจะเรียกว่าก้ามแดงบูอะไรก็ว่าไปนะเพื่อนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวสีดำๆเนี่ย ลองเอาขึ้นมาไว้ในนี้เนี่ย ในตู้เนี่ย หรือว่าหาน้ำใสๆเขาอยู่เนี่ย แล้วก็ โรยเกลือให้อาหารเม็ดหน่อยเนี่ย ยังไงก็ฟ้า นะ มีสโล ออกลาดตระเวนเลยเพื่อนช่วงนี้ นี่ เป็นเจ้าถิ่นและเหลือตัวเดียวนะ ยังไงวันนี้ก็ ขอตัวก่อนนะเพื่อนนะ บาย